สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาวางผ้าตัดเสื้อคอกลมแขนกุด หรือว่าเสื้อคอกระเช้าแล้วก็มีกระเป๋าสองใบนะคะ หรือว่าใครจะใส่ใบเดียวหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ซึ่งจะตัดกับผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้า สองเมตรค่ะ ซึ่งถ้าใครต้องการผ้าขาวม้ามีขายนะคะ สองเมตรขาย แปดสิบบาท แล้วก็จะเย็บริมให้ด้วยค่ะ ซึ่งผ้าขาวม้าผืนนี้เป็นผ้าหน้ากว้าง เดี๋ยววัดดูนะคะ สามสิบสอง นิ้วครึ่งค่ะ เสื้อที่จะตัดก็เป็นเสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ พยายามวางลายให้ตรงกันนะคะ ซึ่ง ผ้าขาวม้ามันก็ ลายเวลาทำแล้วมันก็ยืดๆนิดหน่อย อาจจะไม่ตรงกันบ้าง แต่ก็พยายามวางลายให้ตรงค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ พับเป็นสันทบให้เหลือ หนึ่งเมตร แล้วก็พับ อีกครั้งค่ะ จะตัดชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง ตัดพร้อมไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยมาแยกชิ้นหน้าชิ้นหลัง ซึ่งก็จะได้ผ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นค่ะ พอแผ่ออกมาก็จะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง แพทเทิร์นที่เตรียมไว้ค่ะ ก็วางเป็นส่วนนี้ก็วางเป็นสันทบ ความยาวใครจะต่อไปอีกก็ได้นะคะ เพราะว่าก็มีผ้าอยู่ค่ะ แล้วก็ติดเข็มหมุดไว้ค่ะ แล้วก็ให้ตัดตามที่วาดเลยค่ะ ตัดชิ้นหลังก่อนค่ะ ไม่ต้องเผื่อเย็บนะคะ แล้วก็จุดนี้ก็ให้คลิปไว้หน่อยนะคะ กึ่งกลางหน้าหลัง แล้วก็ในส่วนของกระเป๋า วางเส้นให้ตรงนะคะ กระเป๋าสองใบค่ะ กระเป๋าก็เผื่อไว้นะคะ ด้านบนก็จะพับเย็บลงมา เผื่อไว้สักสี่เซนติเมตร คอแล้วก็วงแขน จะใช้วิธีการเป็นทำเป็นผ้าเทป แล้วก็เย็บแล้วก็เก็บไว้ด้านในค่ะ ให้ตัดผ้าเฉลียงค่ะ ให้ตัดผ้าเฉลียงนะคะ สามเซนครึ่ง แล้วก็พับเป็นสันทบนะคะ แล้วก็นำไปเย็บ ถ้าความยาวไม่พอก็ต่อกันค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้าให้กดรอยออกมาค่ะ แล้วก็ทำจุดกระเป๋าไว้นะคะ ก็จะแยกออกมาเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง ในส่วนของชิ้นหน้า แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นหลัง ในส่วนของชิ้นหน้ากดรอยแล้วก็มองไม่ค่อยเห็น ก็ให้วาดเอาก็ได้ค่ะ ก็ขยับเข้ามา หนึ่งเซนติเมตร ก็ทำเครื่องหมายไว้นะคะ แล้วก็โค้งใหม่ค่ะ ใครที่มีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ แล้วก็ตัดออกมา ก็จะเป็นคอด้านหน้า แล้วก็ชิ้นหลัง ในส่วนของตะเข็บไหล่จะเป็นการเย็บตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ ก็ให้เย็บสักครึ่งเซนติเมตร แล้วก็กลับด้าน แล้วก็ตัดริมๆออกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เย็บทับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของในส่วนของตะเข็บไหล่ให้นำไปเย็บนะคะ แล้วก็วิธีการเย็บจะเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำ ตะเข็บไหล่ด้านถูกกับด้านถูกประกบกันนะคะ แล้วก็นำไปเย็บสักครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตัดในส่วนที่รุ่ยๆออกนะคะ แล้วก็กลับด้าน แล้วก็เย็บทับอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าการเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำ เมื่อเย็บตะเข็บไหล่เสร็จ ก็ให้เย็บกันยืดหนึ่งครั้งของรอบคอ แล้วก็ไปทำรอบคอกันค่ะ เมื่อเย็บตะเข็บไหล่เสร็จ ให้ตัดทิ้งซะบ้างค่ะ ที่มันรุ่ยๆ แล้วก็กลับด้านค่ะ แล้วก็เย็บทับลงไปค่ะ แล้วก็ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็นำไปเย็บค่ะ ซึ่งก็จะเรียกว่าการเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำได้แบบนี้นะคะ ในส่วนของรอบคอให้เย็บกันยืดสักสองครั้งนะคะ แล้วก็มากุ้นกันค่ะ ในส่วนของกระเป๋า ปากกระเป๋าก็ให้เย็บนะคะ พับลงมาสักสองเซนติเมตร เมื่อนำไปกุ้นคอกุ้นแขนก็ให้พับเป็นสันทบค่ะ แล้วก็นำไปรีดให้เรียบค่ะ แล้วก็มากุ้นรอบคอกันนะคะ ในส่วนของคอเสื้อ ก็พับกุ้นเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของแขนเสื้อ ก็กุ้นเหมือนกันค่ะ ด้านนี้ก็ให้เย็บก่อนนะคะหนึ่งครั้ง พอเย็บเสร็จ ให้พับลงค่ะ แล้วก็เย็บทับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พับเข้าด้านใน แล้วก็เย็บทับค่ะ แล้วก็ มาเย็บในส่วนของข้างตัวกันนะคะ เป็นการเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำเหมือนกันค่ะ ในส่วนของชายเสื้อ ก็พับเย็บปกติค่ะ สักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ไปติดกระเป๋าค่ะ เย็บเสร็จแล้วค่ะ เสื้อคอกลมแขนกุดหรือว่าเสื้อคอกระเช้า ซึ่งความยาวคลุมสะโพกนะคะ ใส่กระเป๋าด้านหน้าสองใบค่ะ สวมใส่สบายสบายรับหน้าร้อน ใครสนใจมีวิธีการสร้างแบบและก็วิธีการตัดเย็บ แล้วก็มีขายด้วยค่ะทุกไซส์เลยค่ะ